วันนี้เป็นธรรมสากัจฉา สนทนาธรรมตามกาล ก็เพิ่มข้อธรรมเล็กน้อย ต่อจากเมื่อวานอีกนิดหนึ่งนะ ก่อนที่จะไปสนทนาธรรมนะกับ ทางตัวแทนคณะศิษย์นะ ก็จะมีเรื่องของ โลโกโลโกติ โลก ที่พระผู้มีพระภาค ตรัสบอกกับพระอานนท์ ที่พระอานนท์ถามว่า คำว่าโลกโลกโลโกโลโกติเนี่ย มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ อะไรจึงเรียกกันว่าโลก พระองค์ก็บอก ไว้ว่า สิ่งที่มีความแตกสลายเป็นธรรมดาเนี่ย ถูกเรียกว่าโลก อานันทะ นะปโลกธรรมังปโลกธรรมังนี่ วุจติอริยสัจนะ วินเยโลโก เรียกว่าโลกในอริยวินัย ได้แก่อะไรพระองค์บอก เนี่ยปโลกธรรมังได้แก่อะไรบ้าง พระองค์ก็บอกว่าจักขุงนะ จักขุเนี่ยเป็นปโลกธรรมังคือตา ตาเป็นสิ่งแตกสลายเป็นธรรมที่แตกสลาย รูปแตกสลาย จักขุวิญญาณแตกสลายจักขุสัมผัสแตกสลาย สุขทุกข์เฉยๆแตกสลาย แล้วก็ไล่ไปหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ถึงใจ ใจก็มีความแตกสลาย มีความแตกสลาย ดังนั้นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นธรรมที่มีความแตกสลาย เป็นธรรมที่มีความแตกสลาย ไล่ไปวิญญาณมโนสัมผัสมีความแตกสลายเป็นธรรมดา สิ่งใดมีความแตกสลายเนี่ยสิ่งใด ที่เป็นความแตกสลายเป็นธรรมดาสิ่งนั้นเรียกว่าโลก ในอริยวินัย หรือก็คือ ขันธ์ห้า หรือคือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เลยโยงไปสู่ ตัวปฏิจจสมุปปนาธรรมา นี้เราลองไปดูปฏิจจสมุปปนาธรรมา ปฏิจจสมุปปนาธรรมามีอะไร ในยะหนึ่งคือมีชรามรณัง มีชาติมีภโวมีอุปทานตัณหา ไล่สายปฏิจจสมุปบาทขึ้นไปนี้เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา นี่เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมาซึ่ง มี7อาการคือไม่เที่ยงปรุงแต่ง เหตุเกิด นะ มีเหตุเกิดขยธรรมาสิ้นเป็นธรรมที่มีความสิ้นไปวยธรรมาเสื่อมไป วิราคะธรรมา จางคลายไป แล้วก็เป็นนิโรธธรรมาเป็นธรรมที่มีความดับไป ดับไปหรือแตกสลายนั่นเอง มีอะไรอีก รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมาเพราะมี7อาการเหมือนกัน นะมี7อาการ มีอนิจจัง นะมีสังขตัง มีปฏิจจสมุปปนังมีขยธัมมัง มีวยธัมมังมีวิราคะธัมมังมีนิโรธธัมมัง7อาการนี้เป็นอาการของปฏิจจสมุปปนาธรรมา ดังนั้นขันธ์ห้าเป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา ขันธ์ห้าเป็นของแตกสลาย ดังนั้นขันธ์ห้าก็เป็นปโลกธรรมัง รูปเนี่ยรูปประกอบด้วยอะไรด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย นะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นส่วนของใจ ใจกับธรรมัง ใจกับธรรมังหรือธรรมารมณ์ แล้วเราลองดู นะ ตัวนี้ ดังนั้นปฏิจจสมุปปนาธรรมาเนี่ย ก็อันเดียวกันเลย ปฏิจจสมุปปนาธรรมาอันนี้คือตัวสายปฏิจจสมุปบาทซึ่งมี7อาการ ปฏิจจสมุปปนาธรรมา ซึ่งมี7อาการ มีอนิจจังสังขตัง ปฏิจจสุปปนังขยธัมมัง วยธัมมังวิราคะธัมมังนิโรธธัมมัง คือไม่เที่ยงปรุงแต่งมีเหตุเกิด มีความสิ้นไปเป็นธรรมที่สิ้นไปเป็นธรรมเสื่อมไปเป็นธรรมจางคลายไปเป็นธรรมที่ดับไป สิ่งนี้เมื่อกี้ถ้าเรา จำได้ก็คือมันเป็น7อาการของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นปโลกธรรมัง เป็นปโลกธรรมังเป็นธรรมที่มีความแตกสลาย ดังนั้นสองสิ่งนี้ เหมือนกัน ปโลกธรรมังอานนท์คืออะไร นะ เนี่ย คือโลกในอริยวินัยโลกในอริยวินัยมีอะไร นะมีรูปเห็นนะมีรูป มีจักขุสัมผัส นะมีจักขุวิญญาณ มีรูป รูปเป็นปโลกธรรมังมีจักขุวิญญาณ นะมีจักขุสัมผัส มีชิวหา นะ คือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ <coughs> มีจักขุ จักขุก็คู่กับรูป คู่กับจักขุวิญญาณ คู่กับจักขุสัมผัส จักขุสัมผัส ปัจจยา เมื่อตาก็ไล่ไปเขาก็ย่อนี่ก็ย่อตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจ นะใจเป็นปโลกธรรมโมปโลกธรรมังนะ ธรรมาหรือธรรมังเป็นปโลกธรรมาเป็นธรรมที่มีความแตกสลาย มโนวิญญาณก็แตกสลาย มโนสัมผัสแตกสลาย อันเดียวกันหมดเลยเรื่องของขันธ์ห้า นะ ดังนั้นขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็น สิ่งแตกสลาย เป็นโลโกเป็นโลกเป็นสิ่งแตกสลายเป็นปโลกธรรมัง ดังนั้นปโลกธรรมัง โลก กับปฏิจจสมุปปนาธรรมาก็เป็น สิ่งเดียวกันหมด นะ เป็นสิ่ง จัดว่าเป็นอะไรเป็นสิ่งที่กุมารกุมารีเข้ามายึดถือก็คือเปรียบเหมือนเรือนน้อยๆเปรียบเหมือนเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ดังนั้นสัตว์เป็นผู้ที่เข้ามายึดถือสิ่งนี้ วันก่อนได้สนทนาธรรม กับโยม คนหนึ่งก็เลย บอกว่า ในส่วนของปโลกธรรมาเนี่ยหรือปฏิจจสมุปปนาธรรมาเนี่ยมันก็คือ สังคตะหรือสังคตาธาตุ นะ นั้นสังคตาธาตุเนี่ยเป็นสิ่งที่กุมารกุมารีเนี่ยเข้ามายึดถือ และอาการของสังคตาธาตุเนี่ยก็คืออาการที่มันมีเกิดมีเสื่อมมีดับ มีเกิดมีเสื่อมมีดับ ดังนั้น สิ่งนี้มันเป็นอาการของเรือนน้อยๆนะของขันธ์ห้า ของสังคตาธาตุ ที่สัตว์เนี่ยเข้ามายึดถือ นะสัตว์ไม่ได้มีอาการอย่างนี้เพราะสัตว์เป็น ผู้ที่เข้ามาหลงยึด นะ ผู้ที่ยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเลยถูกเรียกว่าผู้ยึดติดหรือสัตตานัง ดังนั้นสัตตานังเนี่ยเข้ามาหลงยึด ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นของแตกสลาย เมื่อเห็นขันธ์ห้าเกิดเสื่อมดับ เห็นขันธ์ห้าเกิดเสื่อมดับสัตว์ต้องมีปัญญา รู้ว่าขันธ์ห้านี้เป็นอนัตตา และเมื่อมีปัญญาเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาแล้ว ก็จะต้องมีปัญญาขึ้นไปอีกว่า ควรไหมที่จะเห็นว่า สิ่งที่มันเกิดเสื่อมดับ แล้วเราเห็นมันเป็นอย่างเนี้ย มันควรจะเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา สัตว์ก็จะ เข้าใจผู้ยึดติดเมื่อเห็นโทษอย่างนี้ จะเข้าใจว่าสิ่งที่มันมีอาการอย่างนี้มันจะต้องไม่ใช่ของเราแน่นอน เพราะเราเห็นมันแตกสลายแต่เรานั้นไม่ได้แตกสลายไปตามมัน ดังนั้น รูป นะเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ เป็นปโลกธรรมังเป็นธรรมที่แตกสลาย เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา เป็นธรรมที่มีเหตุเกิด เกิดจากเหตุอาศัยเหตุ และมีอาการคืออนิจจังคือไม่เที่ยง สังขตังเป็นของปรุงแต่ง ปฏิจจสมุปปนังคือมีเหตุเกิด เป็นขยธรรมังเป็นธรรมที่มีความสิ้นไปเป็นวยธรรมังธรรมที่มีความเสื่อมไป เป็นวิราคะธรรมังธรรมที่มีความจางคลายไปเป็นนิโรธธรรมังเป็นธรรมที่มีความดับไป นะดับไปหรือการแตกสลาย นะนี่ก็เชื่อมกันหมด นะ ดังนั้นกุมารกุมารีไม่ใช่ ขันธ์ห้าแต่กุมารกุมารีเป็นผู้เข้ามายึดขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือสิ่งที่ กุมารกุมารีสำคัญผิด ว่าเป็นตัวเราของเรามาตลอดกาลยาวนาน ดังนั้น กุมารกุมารีก็เลยเปรียบเหมือน มาเป็นโลโกโลโกติมาเป็นโลก นะเข้ามาหลงยึดอยู่ในระบบของโลก นะ ขันธ์ห้าเป็นโลก นะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นโลก นี้พระศาสดาก็ตรัสบอกว่าสุญโยโลโกนะสุญโย ความว่าง โลกว่างเปล่า โลกว่างเปล่า คำว่าโลกว่างเปล่าก็ จะหมายถึงการว่างเปล่าจาก อัตตา นะความยึดถือว่า ตัวเรา ว่าของเรา ดังนั้นถ้าเรา ไปดูคำว่า สุญโยโลโก สุญโยโลโกสุญโยโลโกติ คำว่าว่างเนี่ยหมายถึงอะไรโลกว่าง พระองค์บอกว่านั่นคือการว่างจาก อัตเตนวา ตัวเรา อัตตนิเยนวา ของเรา อัตเตนวาอัตตนิเยนวา อัตตนิเยนวาของเรา สุญญังอัตเตนะ ว่างเปล่าจากตัวตน ว่างเปล่าจากของตน สุญญังอัตเตนวาอัตตนิเยนวา อันนี้คือสุญโยโลโกติ โลกว่างเปล่า นั้นถ้าเป็นโลกโลโกก็จะต้องมี รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คิดว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูป เวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาสัญญาเป็นตนตนเป็นสัญญาสังขารเป็นตนตนเป็นสังขาร วิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณ คิดว่าจิตมโนวิญญาณเป็นตน คิดว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นตน เป็นตนนี้ก็คืออัตเตนวาเป็นของตนก็คืออัตตนิเยนวา วาแปลว่าบ้างหรือหรือก็ได้นะ เป็นของตนบ้าง เป็นตนบ้างเป็นของตนบ้าง ถ้าโลกว่างสุญโยโลโกติก็คือว่างเปล่าจาก ความสำคัญว่าตัวตน ว่างจากจักขุ นะ จักขุก็ไม่ใช่ของเรา นะ จักขุวิญญาณไม่ใช่ของเรา จักขุก็สุญญัง จักขุวิญญาณก็สุญญัง นะ จักขุสัมผัสก็ สุญญังหรือสุญโย นะ ว่าง นะ อานันทะสุญญังอัตเตนวาอัตตนิเยนวา ตัสมาเพราะเหตุนั้นนะจึงเรียกว่าสุญโยโลโกติ วุจจติติวุจจติก็คือเรียกว่าเรียกกันว่า ตัสมาก็คือเพราะเหตุนั้น นะสุญโยโลโกติก็คือเรียกว่าโลกว่างเปล่า คือการว่างเปล่าจากความหมายแห่งความมีตัวตน รูปก็เป็นรูปไป อันนี้ก็คือความสัมพันธ์กันความเชื่อมกันทั้งหมด นะของ ปฏิจจสมุปปนาธรรมา นะปโลกธรรมัง แล้วก็ ความว่างจากสิ่งเหล่านี้นะสุญโยโลโก สุญโยโลโกติ วันนี้ก็ฝากข้อธรรมที่ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาไว้ประมาณนี้นะ